มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชามอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนแพทย์ทหารเพื่อส่งเสริมและสร้างกำลังใจ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าบริเวณห้องระพีสาคริกชั้นสามอาคารพระมงกุฎเกล้าเวชวิทยาแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ดร.สุรชัย สุทธิวรชัย ประธานมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา ร่วมพิธีการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนแพทย์ทหารร่วมด้วยพันเอกศาสตราจารย์ มัธิรุตมุ่งถิ่นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า พันตำรวจโทหญิงดร.กุสุมา วสุวานิช คุณยุทธเมธาพร อภิจิระโภคี คุณสุนีชัยเจนกิจเข้าร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ด้วย โดยดร.สุรชัย สุทธิวรชัย ประธานในพิธีได้กล่าวว่าการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ได้เน้นไปที่ความโปร่งใสเพราะแต่ละบุคคลมักจะมีความสงสัยว่าผู้ที่ได้รับทุนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรมีความถูกต้องตามเงื่อนไขแค่ไหนทางนี้ทางวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์วิทยาลัยทหารบกจะเป็นผู้ที่คัดกรองผู้ที่จะได้รับการคัดเลือกก่อนหลังจากผ่านการพิจารณาจะส่งรายชื่อต่อไปที่มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชาเพื่อดำเนินการในการพิจารณาในรอบที่สอง เพื่อทำการทบทวนคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อโดยจะมีคณะอนุกรรมการและกรรมการมูลนิธิหลายท่านช่วยกันดูแลตรวจสอบประวัติเพื่อให้เกิดความโปร่งใสโดยในครั้งนี้จะเป็นการมอบทุนการศึกษาทั้งหมดสิบสามทุนทุนละ หกหมื่น บาทต่อปีและจะเป็นการสนับสนุนมอบทุนจนจบหลักสูตร ซึ่งในครั้งนี้มีผู้ผ่านการคัดเลือกและได้รับมอบทุนทั้งหมดสิบสามรายซึ่งทุนดังกล่าวนี้ทางดร.สุรชัยได้กล่าวว่าจะสามารถช่วยส่งเสริมและพัฒนารวมไปถึงเป็นเครื่องมือในการผลักดันให้กับนักศึกษาแพทย์ทหารได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมีศักยภาพสูงสุดและกลับมารับใช้พี่น้องประชาชนต่อไป โดยมีผู้ที่ให้การสนับสนุนทุนการศึกษาจำนวนสิบสามท่านได้แก่คุณพรทิพย์เศรษฐีวัน คุณวิราพรบุญเพชร คุณอรมัตเทียนปรีชา คุณสาวิตรีรมยรูปคุณรัชนีธนนินกุล คุณสิงห์ คุณนวลจันทร์ ประสานสรรพกิจ คุณนงวรรณ บุญวรเศรษฐ์ คุณณทีทองทองไทย คุณประภาพร พิทักษ์ผล คุณเรืองศักดิ์ หิรัญยาภินันท์ นายแพทย์ประชัน เลี่ยมเจริญ และคุณภัทธิรา ไพรรัชเวช
ในทางมูลนิธิเนี่ยฮะ ในการมอบทุนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเน้นความโปร่งใส นะครับความความโปร่งใสเนี่ยจะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยหรือบรรยากาศและการมอบทุนทั้งหมดเป็นด้วยความราบรื่นเพราะทุกคนจะได้ไม่มีคำถามในใจว่าเด็กที่จะมาขอรับทุนเนี่ย ถูกต้องหรือไม่จริงๆทางคณะแพทยศาสตร์ทาง วิทยาลัยทหารบกจะเป็นผู้คัดเลือกก่อนโดยทางการยื่นความประสงค์มาทางคณะแพทยศาสตร์ก่อน หลังจากนั้นผ่านการพิจารณาปุ๊บเนี่ย ก็เป็นไปตามขั้นตอนต่อที่สองก็คือจะส่งไว้ทางมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา เพื่อดำเนินการในการพิจารณาในรอบครั้งที่สองเพื่อทบทวนใหม่ครั้งหนึ่ง ในการทบทวนครั้งนี้เนี่ยจะมีอนุกรรมการเนี่ยกรรมการมูลนิธิหลายท่าน จะช่วยกันดูแลตรวจสอบประวัติอย่างอย่างแท้จริงเพื่อให้เกิดความโปร่งใส แต่ท้ายนี้ ความโปร่งใสเนี่ยจะบรรลุถึงเป้าหมายได้เลยได้อยู่ขึ้นอยู่กับผู้มอบทุน ผู้มอบทุนเองเนี่ยจะเป็นคนพิจารณาขั้นตอนขั้นสุดท้าย เนื่องจากผู้มอบทุนเองเนี่ยมีความ มีความ ผูกพัน จนจบการศึกษา เพราะฉะนั้นความที่ผูกพันได้คุยกันมีความห่วงใยซึ่งกันและกันแท้ที่จริงแล้วโครงการเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัว ทางคณะแพทยศาสตร์หรือแม้กระทั่งตัวมูลนิธิยังประกอบไปด้วยส่วนสำคัญที่สุดคือผู้มอบทุนและก็เด็ก นะซึ่งจับมือร่วมกันนะฮะไม่อย่างนั้นหน้าที่ของเราแค่แค่โทรศัพท์สักหนึ่งนาทีเพื่อ ถามความทุกข์สุขห่วงใยผู้มอบทุนด้วย ในขณะเดียวกันผู้มอบทุนเองเนี่ยก็ต้องถามกลับไปยังเด็กว่าการเรียนเป็นยังไงมั่ง ห่วงใยนะครับที่เติมเต็มในส่วนที่เขาขาดได้นักศึกษาแพทย์เนี่ย ผู้มอบทุนจะต้องทำหน้าที่เติมเต็มให้ครบให้ได้เพื่อผลักดันให้นักศึกษาแพทย์ท่านนี้เนี่ยไปสู่เป้าหมายให้จนจบการศึกษาได้ทั้งหมดโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือนักศึกษาแพทย์เมื่อจบแล้วโครงการของเราทุกๆท่าน จิตใจที่ของที่ปรึกษาและกรรมการทุกท่านเนี่ยที่เต็มใจและมุ่งมั่นในการทำงานเนี่ยจะได้มีความสุขเท่ากัน แม้กระทั่งคณะแพทยศาสตร์เองก็ยังเป็นส่วนสำคัญที่สุดเหมือนกัน
มีไหมท่านประธานที่นักเราให้ก็ปีละหกหมื่นแล้วแต่ว่า
ครับทางมูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชาได้เดินทางมาโรงคณะแพทยศาสตร์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ ด้วยความผูกพันกับท่าน ท่านนายแพทย์สุรศักดิ์หมอโมนะฮะโดยส่วนตัวก่อนที่ท่านจะมารับตำแหน่งที่นี่ส่วนหนึ่งด้วย แล้วเราก็คิดว่าที่นี่เนี่ย น่าจะเป็น คณะแพทยศาสตร์หนึ่งในทางที่มูลนิธิเองเห็นว่ามีส่วนช่วยเหลือเนี่ย นักศึกษาแพทย์ที่จบไปแล้วเนี่ยเท่าที่ผมเคยไปดูงานมานะฮะของคณะแพทยศาสตร์นี่ก็คือดูแลทางทหารใหญ่ที่สุดจะรู้สึกจะอยู่ที่ลพบุรีนะฮะอ่ะเราก็ไปดูแลงานมาแล้วเราไปดูแลไปดูไปดูมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราก็อยากให้คณะแพทยศาสตร์ที่เนี่ย นะครับมีทุนมากกว่านี้อีกนะ จริงๆทุนขนาดนี้จริงๆเนี่ยเรายังสามารถเพิ่มได้อีกแต่ข้อสำคัญก็คือทางคณะแพทยศาสตร์เองจะต้องหา นักศึกษาแพทย์เนี่ยที่ต้องเข้ากฎเกณฑ์แม้กระทั่งทางคณะแพทยศาสตร์ด้วยและทางมูลนิธิด้วย
อืม
นะสิ่งสำคัญที่สุดต้องเป็นคนที่เป็นคนดีและมีคุณธรรมต่อสังคมนะฮะเราเต็มใจแล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ย ยินดีเสมอนะฮะสำหรับลูกหลานทหารทหารบกทุกท่านนะครับที่สามารถสอบคณะแพทยศาสตร์ไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลพระมงกุฎที่เดียว ทั่วราชอาณาจักรเรามอบทั้งหมดสิบเก้าคณะแพทยศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นให้ส่ง รายชื่อมาขอให้สอบเข้าได้ก่อนนะครับทางมูลนิธิเนี่ยจะตามไปให้ถึงที่เลยนะครับ
ให้สอบเข้าให้ได้ก็แล้วกัน
ให้สอบเข้าไปได้ทางมูลนิธิจะตามไปให้ถึงที่เลย
ค่ะ
ตามไปเนี่ย ส่งเสียจนกระทั่งจบจบการศึกษาไม่ต้องห่วงเลยครับ
ไม่ผูกมัด
ไม่ผูกมัดครับ
อ่า
มูลนิธิเนี่ยผู้มอบทุนทุกท่านแม้กระทั่งกรรมการบางท่านเนี่ยเป็นผู้หาทุนมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขามีอยู่ในจิตใจคือการเป็นผู้ให้การให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพราะนอกจากให้แล้วเนี่ยการให้นักศึกษาแพทย์เนี่ย เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ยังไม่พอ ยังไปช่วยสังคมอีกต่ออีกทอดหนึ่ง นะครับแล้วก็ยังหวังอย่างยิ่งว่านักศึกษาแพทย์ทุกท่าน ที่มารับทุนในครั้งนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องมีโอกาสอีกประมาณสัก สิบปีขึ้นไป มีโอกาสเป็นคุณหมอใหญ่รายได้ดีปุ๊บเนี่ยก็ขอกลับไปยืนตรงนี้เป็นผู้มอบทุนต่อ
อืม
มาส่งต่อให้กับทุนต่อไปอีก
น้องโอเค
น้องๆต่อไปมันจะได้เป็นโครงการที่ต่อต่อเนื่องกันไม่มีสิ้นสุด
ดีมาก มีเส้นใยซึ่งกันและกัน
อ่าฮะมันมันจะเรียกว่า ทำให้โครงการของเราเนี่ย โครงการนี้ ดูแล้วมันเหมือนจะไม่ใหญ่ แต่มันก็เป็นเฟืองเล็กๆตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ประเทศชาติของเราขับเคลื่อนไปได้ในด้านสาธารณสุขครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าฝ่ายบริหารได้กล่าวว่าทุนดังกล่าวได้มอบเพื่อสนับสนุนนักศึกษาแพทย์ทหารให้มีการพัฒนาตนเอง จากที่ผ่านมาได้มีการมอบทุนให้กับนักศึกษาแพทย์ทหารมาแล้วจำนวนสองร้อยสิบแปดทุน มีผู้ที่สำเร็จการศึกษาไปแล้วจำนวนสามสิบเอ็ดคนและยังคงดำเนินการมอบทุนให้กับนักศึกษาแพทย์ทหารมาโดยตลอดซึ่งในปีนี้มีทุนทั้งหมดสิบสามทุนทุนละ หกหมื่น บาทที่มอบให้กับนักศึกษาแพทย์ทหารพร้อมกับขอขอบคุณผู้ที่ให้ความกรุณามอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาแพทย์ทหารในครั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาแพทย์ทหารที่จบไปแล้วจะได้กลับมาทำงานเพื่อสังคมต่อไปเช่นเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นต้น สำหรับหลักเกณฑ์การประเมินผู้ที่จะได้รับทุนการศึกษานั้นจะพิจารณาจากผลการเรียนและความประพฤติโดยจะมีการติดตามผลการเรียนและความประพฤติของผู้รับทุนในครั้งนี้ต่อไปอีกด้วย ในส่วนของนักศึกษาที่ได้รับมอบทุนการศึกษาในวันนี้ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับผู้ให้ทุนสนับสนุนและกล่าวขอบคุณโดยบรรยากาศภายในห้องประชุมนั้นเป็นไปด้วยความยินดีและมีความสุขทั้งผู้รับและผู้มอบทุนในครั้งนี้
ก็คือคือทุนที่ได้มาเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนนะครับก็ให้นักศึกษาเนี่ยได้นำไปใช้ในการ พัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็ใช้ไปในการสำหรับ อาจจะซื้อลงทุนซื้อเครื่องเครื่องที่ช่วยในการเรียนการสอนต่างๆเครื่องมือช่วยในการเรียนการสอนต่างๆนะครับ
อ่า
เด็กก็จะได้ พัฒนาตัวเองได้ ได้ได้ดีดีขึ้นดีขึ้นแล้วในที่สุดเด็กเหล่านี้ก็จะกลับไป ทำงานให้กับสังคมในอนาคตนะครับก็เห็นเห็นว่าคิดว่า ทุนอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อต่อสังคมในที่สุดนะครับ
ที่ผ่านมารับจากมูลนิธิมากี่ครั้งแล้วคะ
วู้ รับมานานมากแล้วนะครับ
พี่เท่าไหร่
นะครับ รับกันมา
หลายปี
หลายปีมากๆแล้วครับแล้วก็ปีหนึ่งก็หลายทุนมากเลยครับก็ก็ได้มาตลอดก็ก็ต้องขอขอบคุณทางทุนด้วยนะครับที่ที่ให้มาตลอดเลยครับครับ
หลายปีมากๆครั้งนี้ได้รับกี่ทุนคะ
ตอนนี้ได้สิบสามทุนครับครับสิบสามทุนใช่ครับ
สิบสามทุนใช่ไหมคะ นักศึกษาที่มารับที่ที่ที่จบไปแล้วมีบ้างไหมคะที่ที่แจกไปแล้วจบไปแล้ว
โอ้มีครับมีเยอะเลยครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานให้กับเออเออประเทศชาตินะครับเป็นทั้งทหารแล้วก็เป็นทั้งเออไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
อ่า วิธีการคัดเลือกคนที่จะมารับทุนเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่าท่านศาสตราจารย์คัดเลือกแบบไหน
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราก็เลือกที่เรียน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 ดีประมาณหนึ่งแล้วก็เอ่อประพฤติตัวดีนะครับ ประพฤติตัวดีช่วยสังคมครับ
ให้ทางมูลนิธิคัดเลือกหรือทางวิทยาลัยเป็นผู้คัดเลือกเองนะโดยส่วนมากค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็ส่งชื่อให้ครับนะครับส่งชื่อให้ ครับ
มีอะไรอยากฝากกับคนอื่นที่อยากอยากเรียนแพทย์ของวิทยาลัยพระมงกุฎและก็ที่ที่ไม่มีทุนบ้างไหมคะในฐานะอาจารย์ดูแล
อ๋อก็คือจริงๆแล้วจริงๆแล้วเอ่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าก็สร้างแพทย์เพื่อเพื่อเพื่อประเทศไทยนะครับเพื่อทั้งทั้งเอ่อกระทรวงกลาโหมแล้วก็ทั้งกระทรวงสาธารณสุขก็ออกไปรับใช้ประชาชน
อ่าฮะ
นะครับทั้ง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 ทหารและแล้วก็พลเรือนด้วยนะครับก็ ก็ทุนที่ได้มาเนี่ยก็จะทำให้เด็กสามารถพัฒนาตัวเองเพื่อที่ออกไปพร้อมทำงานให้กับสังคมได้ครับก็ต้องขอบคุณทุนมากๆเลยครับ
<coughs> ก็การมอบทุนของของที่นี่นะคะ
ค่ะ
ของที่นี่เนี่ย <coughs> เราก็มอบให้ทุกปี
อ่าฮะ
แล้วก็วิธีการก็คือว่าให้ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยทางวิทยาลัยมงกุฎเนี่ยนะคะเป็นผู้คัดเลือก
อ่าฮะ อ่าฮะ
นักศึกษาที่เรียนดี
ค่ะ
เรียนดี
ค่ะ
แต่ฐานะทางเศรษฐกิจทางครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยดี
ค่ะ
นะคะแล้วก็มูลนิธิเนี่ย <coughs> ก็เชิญชวน ผู้ให้ทุนอย่างตัวอย่างอย่างเช่นดร <laughs> นี่นะนะคะก็เป็นผู้ให้ทุนรายหนึ่ง
ค่ะ อ่าฮะ
รายหนึ่งแต่ให้จำนวนห้าทุนแล้วนะคะห้าทุน
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ท่านมาสังเกตการณ์ว่าเออเป็นยังไงก็จะเป็นอีกผู้หนึ่งที่จะให้ทุนต่อไปนะคะตรงนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่มาในวันนี้สำหรับมูลนิธิเนี่ย
อือฮึ
เราก็ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยกับทางนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีการคัดเลือกนักศึกษาที่ดีมากนะคะและพูดถึงว่า
อือฮึ
นักศึกษาที่นี่เนี่ยเป็นนักศึกษาที่มีระเบียบวินัย
อือฮึ
ดี
ค่ะ
นะคะดีมีการสื่อสารสู่ความแล้วก็ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีความภูมิใจนะท่านท่านท่านรองในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่าอย่างท่านดร.กุสุมาที่มาวันนี้ก็รับฟังคิดว่าอาจจะเป็นอีกผู้หนึ่งที่จะให้ทุนต่อไป
ยุคที่เกิด
ผู้ใหญ่ใจดีตอบ
เชื้อโรคโควิดขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเวลาอย่างดิฉันเนี่ยเป็นหน่วยหนึ่งที่ไปหาทุนนะคะ
ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้ดิฉันไปหาถึงได้ถึง ชมรมบัวหลวงของธนาคารกรุงเทพ
อื
ซึ่งดิฉันได้มาเลยนะคะ
ม
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจะถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ที่เราได้มาใช่ไหมเพราะว่าดิฉันไปอธิบายฟังแล้วก็ติดตาม
อืม อืม
เพราะว่าดิฉันพอดีสนิทกับประธานกรรมการ
อือฮึ
ท่านก็เข้าใจว่าประเทศชาติ จะเอาที่หมอที่ไหนรักษา เพราะว่าพวกที่ให้ทุนส่วนใหญ่ก็ต้องใช้ทุนกลับไปสู่ บ้านเกิด
อือฮึ
ในในเงื่อนไขที่เราจะมีไว้อันหนึ่งว่าคุณจำเป็นที่ต้องกลับไปนะ ในจุดนี้นะคะ
อือฮึ อือฮึ ท่านเลขามีอะไรจะฝากกับ
เป็นการให้ทุนต่อเนื่อง
ค่ะ
ต่อนักศึกษาหนึ่งคนเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนก็ตามที่ขอทุนเราก็ให้จนจบ
อือฮึ อือฮึ
หลักสูตรของการศึกษาทางแพทยศาสตร์ของทุกมหาวิทยาลัย สิบเก้า มหาวิทยาลัยด้วยกันขณะนี้นะคะ
ค่ะ
ที่มูลนิธิได้ มีผู้บริจาคทุนสนับสนุนในเรื่องส่วนตรงนี้นะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราเห็นว่าในการศึกษาแพทย์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันเป็นยากแล้วเราก็พิจารณาตรงคะแนนว่าอย่างน้อยคะแนนต้อง
ค่ะ
สามจุดห้า ขึ้นไปในทำนองนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นมาตรฐานที่เด็กสามารถเรียนต่อได้อ่าท่านประธานมาแล้ว
อือฮึ อือฮึ
ทางด้านคุณสิงห์ซึ่งเป็นชาวจีนที่มาอาศัยและทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยกว่า ยี่สิบ ปีแล้วได้เดินทางมามอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ด้วยได้กล่าวว่าการสนับสนุนทุนให้กับนักเรียนแพทย์ทหารในครั้งนี้เพื่อให้ได้มีโอกาสในการทำประโยชน์กลับคืนสู่สังคมต่อไป
ก็ทุกครั้งก็จะมารับทุนที่เนี่ยครับแล้วก็ได้พบปะผู้ให้ทุนครับแล้วก็กล่าวคำขอบคุณแล้วก็ถามถึงสารทุกข์สุขดิบกันนะครับครับแล้วก็ ก็เป็นประจำทุกปีครับก็ เดี๋ยวพอหลังรับทุนครับก็ได้มีถ่ายรูปรวมประมาณเนี้ยครับแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆครับที่ ทำขึ้นมาเพื่อให้ผู้ให้ทุนกับผู้รับทุนนะครับได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกันแล้วก็ได้พบปะกันบ้างครับ
น้องใครเป็นคนให้ทุนคะ
เอ่อคุณสาวิตรี รมายรูปค่ะ
อ๋อได้โทรคุยพูดคุยกันบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ เอ่ออาจจะไม่มีโอกาสได้โทรบ่อยด้วยค่ะเพราะว่าเอ่อตัวผู้ให้ทุนอาจจะไม่ได้สะดวกมาพบบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จะมีเอ่อทีมงานของทางมูลนิธิอะค่ะคือจริงๆเราก็ไม่ได้คุยกับแค่ผู้มอบทุนเราคนเดียวก็มีโอกาสได้แบบเอ่อสร้างความสัมพันธ์กับเอ่อทีมงานแล้วก็แบบท่านประธานของมูลนิธิแพทย์ด้วยค่ะ
ของน้องล่ะคะชื่ออะไรคะ
เออชื่อปณิตาเพ็ญศิลป์ค่ะ
ปีที่สี่แล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะและผู้ผู้รับทุนคือใครคะหมายถึงว่าผู้ให้ทุนเราอะคือคือท่านไหนคะ
ค่ะ อ๋อ
จำได้ไหม
คือ
เป็นปีแรกยังไม่
หนูเป็นปีแรกอะค่ะก็คือยังไม่ได้ติดต่อโดยตรงค่ะเพิ่งเจอเป็นครั้งวันนี้เป็นครั้งแรก
เป็นปีแรก เออที่เจอเป็นครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ค่ะเพิ่งเจอเมื่อกี้เลย
มีอะไรอยากจะคุยกับเอ่อนักศึกษาปีหนึ่งบ้างไหมที่จะจะหาทุนหรือว่าขาดแคลนอยากได้ทุนจากมูลนิธิอะค่ะ
อ๋อ ค่ะก็สำหรับนักศึกษาปีหนึ่งนะคะก็ ทุนนี้เป็นทุนที่ดีค่ะก็คือเหมือนว่าจัดทำมาเพื่อสนับสนุนทางด้านการศึกษาแล้วก็ช่วยเหลือทางด้านเอ่อชีวิตที่แบบว่าบางทีอาจจะแบบว่าไม่มีเงินทุนทรัพย์ในการเรียนนะคะก็ถ้าสมมติว่าเอ่อขาดแคลนทุนทรัพย์หรือเราก็มีความตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถขอทุนเข้ามาได้ค่ะ
อยากให้เชิญชวนเชิญชวน
ก็
ผู้ใหญ่ใจดีมามอบทุนให้กับนักศึกษาคนที่ขาดขาดแคลนนะคะ
ก็ทาง อ๋อ ครับก็คือทางทุนเนี้ยเป็นทุนที่ รู้สึกได้เหมือนส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้นักศึกษาแพทย์ที่ได้รับทุนด้วยอะครับผม
อ่าฮะ
พอได้มาพูดคุยเปิดใจอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นทุนที่ หนึ่งก็คือเรา เราได้ให้กำลังใจ แพทย์นักศึกษาด้วยแล้วก็เป็นคนที่ผลักดันให้ จบการศึกษาได้อย่าง ดีด้วยครับผม
โอเค
ไม่ใช่แค่ด้านเรื่องเงินแต่ว่าให้เรื่องพวกเอ่อ
นิวส์ยี่สิบสี่ นิราทิพย์ศรี
ได้เรื่องจิตใจ
รายงาน
จิตใจด้วยครับผม
ด้วยใช่ไหมคะ